สวัสดีค่ะสาวๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะมารีวิว skincare เหมือนเดิมเลยจากคราวที่แล้วนะคะที่ได้ดูกันไปเรื่องของ skincare ที่กิฟใช้อยู่แล้วกิฟก็ได้บอกไปแล้วว่าคือกิฟเนี่ยเป็น Blogger เพราะฉะนั้นกิฟได้ทดลอง skincare ใหม่ๆตลอดเวลาแล้วก็คือสูตรของ skincare ของกิฟเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนตลอดเวลาเลยจะมีแบบตัวที่ fix อยู่จริงๆเนี่ยไม่กี่ตัวนะคะส่วนใหญ่ก็จะสลับใช้ไปใช้มาช่วงไหนถูกใจตัวไหนก็จะใช้ตัวนั้นเป็นพิเศษเนาะทีนี้เนี่ยเห็นว่าได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมากจากเพื่อนๆ คือดูทุกคนแบบชอบดูรีวิว skincare นี้กันมากนะคะ กิฟก็เลย ทำคลิปอันนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งใจว่า ทุก 3 เดือนเนี่ยจะมาอัปเดตให้ดูกัน จะได้รู้ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีตัวไหนที่กิฟถูกใจแล้วก็ใช้เป็นประจำบ้างนะคะ ก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็น skincare ที่ใช้จริงๆ ชอบจริงๆ แล้วก็จะเอามาแนะนำแล้วก็มันเป็นอะไรที่ถูกกับกิฟจริงๆ ถึงจะเอามาแนะนำให้ดูกันนะ ก็เริ่มจากตัวแรกเลยขั้นตอนการ cleansing นะคะ ก็ตอนนี้กิฟ love ตัวนี้มากนะคะครีนะคะตัว balancing cleansing oil นะใครที่ตามบล็อกคลิปเป็นประจำเนี่ยก็จะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยกิฟจะชอบใช้ cleansing water ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Bioderma Pure Vivi อย่างก่อนหน้านี้ก็มีคลิปที่ทำเกี่ยวกับรีวิวเรื่องของ cleansing water ไปนะคะ แต่ว่าพอดีว่ากิฟได้ไปเวิร์กช็อปของแบรนด์อื่นไม่ใช่แบรนด์พรีนะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะ คนที่เป็นคนผิวแห้งอย่างกิฟเนี่ยควรจะใช้เป็น cleansing oil เพราะว่ามันบอบบางแล้วมันก็ไม่เอาไขมัน ส่วนที่เป็นส่วนดีเนี่ยออกจากผิวหนังเราทำให้ผิวหนังเราเนี่ยจะยังคงความชุ่มชื่นแล้วก็คงความนุ่มไว้ได้มากกว่ากิฟก็เลยน่าสนใจแฮะก็เลยปกติกิฟจะไม่ชอบใช้ oil เลยเพราะว่ากิฟรู้สึกว่ามันทำความสะอาดได้ไม่หมดแล้วก็กิฟเกิดสิวอุดตันหลังจากการใช้นะคะแต่ว่า ตัวขวดนี้เนี่ยกิฟได้มาตั้งนานแล้วแล้วก็เห็นว่าไหนๆเนี่ยเรามีอยู่แล้วก็เลยเอามาลองบ้างปรากฏว่าพอลองไปแล้วคือถูกใจมาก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 ที่สุดนะคะหนึ่งเลยคือ มันอ่อนโยนนะเพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยเป็นสารสกัดเป็น oil จากธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยใช้แค่2ปั๊ม แล้วก็พอมาถึงเนี่ยก็นวดลงไปบนหน้าแห้งๆเลยนะคะพอนวดลงไปบนหน้าแห้งๆเสร็จสักพักนึงเนี่ยมันเหมือนกับมันไปดึงเครื่องสำอางออกจากผิวหน้าเราได้แบบได้ดีมากเลยอะแล้วก็คือหลังจากนั้นเนี่ยกิ๊บแบบ จะเอาน้ำเนี่ยให้หมาดๆอยู่บนมือแล้วก็นวดอยู่บนหน้านวดไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่ามันเครื่องสำอางออกหมดแล้วแล้วมันก็สะอาดเพียงพอแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าต่อเนาะ แล้วพอ ล้างหน้าด้วยตัวนี้แล้วเนี่ยกิ๊บรู้สึกเลยรู้สึกว่าผิวมันนุ่มนะคะนุ่มแล้วก็ ไม่แห้งตึง คือต้องยอมรับว่า cleansing water อย่าง Bioderma เนี่ยมันสะอาดจริง แต่ว่ามันทำให้ผิวแห้ง คือไม่ว่าต่อให้ดีแค่ไหนแบรนด์ไหนเนี่ย cleansing water ทำให้ผิวแห้งทุกตัว แล้ว พอเราเป็นคนอย่างกิ๊บอย่างเงี้ย เป็นคนผิวแห้งอยู่เดิม พอใช้ cleansing water แล้วเนี่ย มันต้องบำรุงผิวเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าคือมันผิวแห้งไปอะนะ พอได้ลองตัวนี้แล้วเนี่ย คือแบบมันพอดีอะแล้วผิว แล้วคือเรารู้สึกว่าเครื่องสำอางมันหลุด มันสะอาดมากนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยหลังจากใช้แล้วเนี่ย มันนุ่มอะมันนุ่มเลยนะคะ แล้วก็ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นธรรมชาติ แล้วมันหอม มันกลิ่นเหมือน จะพูดว่าสมุนไพรก็ไม่ใช่ แต่มันเหมือนกับเป็นแบบ กึ่งกึ่งสมุนไพรแต่มันเป็นธรรมชาติอะแล้วดมแล้วมันหอมมากเลยอะเนาะก็ใช้แล้วคือแบบตรงใจตรงโจทย์มากตอนนี้ก็เลย ไม่ใช่ว่าไม่รัก cleansing water แล้ว คือ cleansing water ก็ยังรัก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอบนอกใจมาใช้ cleansing oil ของทรีตัวนี้นะคะ ก็ใช้มาสักพักแล้ว กิ๊บใช้ตัวนี้ไม่มีปัญหาสิวอุดตัน อย่างบางคนจะกลัวว่า cleansing oil ใช้แล้วจะเป็นสิวอุดตันหรือเปล่า กิ๊บก็กลัวเหมือนกัน แต่นี่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือไม่มีสิวอุดตันขึ้นมา คือพอใจมาก ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนจาก cleansing water มาใช้ตัวนี้ก่อนชั่วคราวเนาะทีนี้ตัวนี้นะคะราคา 1,800 บาทนะ ปริมาณนี่ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 250 ซีซีนะคะ ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งเนาะอ่ะ เสร็จพอจากขั้นตอนนี้เนี่ยก็โฟมล้างหน้าเนี่ยยังใช้ตัวเดิมก็คือ La Roche-Posay ยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะก็ข้ามไปนะคะ เสร็จพอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยกิฟมาถึงขั้นตอนโทนเนอร์ปกติแล้วเนี่ยกิฟไม่ค่อยใช้โทนเนอร์นะ แต่พอดีล่าสุดเนี่ยทาง Shu Uemura เขาเชิญกิฟไป ทดลองตัวใหม่นะคะ ก็คือเป็นลายนี้ตัว Tsuya Skin ของเขานะคะ แล้วพอกิฟลองแล้วแบบเออเฮ้ยมันดีอ่ะก็เลยเอามาลองใช้ใช้แล้วถูกใจมากนะคะ ตัวนี้เนี่ย ลาย Tsuya Skin ของตัว Shu Uemura เนี่ยเขาเหมือนกับจะเน้นเรื่องกับผิวกระจ่างใสทำให้ผิวเนี่ยมีความผ่องใสทำความสะอาดผิวให้ล้ำลึกมากขึ้น โดยที่สารสกัดหลักของมันเนี่ยจะเป็นยีสต์ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่าใน skincare หลายๆแบรนด์ที่ดังๆ หรือว่าตัวที่แบบฮิตฮอตฮิตกันเนี่ยจะมีส่วนผสมหลักจากยีสต์นะคะ ตัว Tsuya Skin เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเนื้อมันจะข้นมากต้องบอกก่อนว่ามันมี 3 สูตรขึ้นอยู่กับสภาพผิว มีสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ซึ่งถ้าผิวมันจะเป็นสูตร 1 ผิวผสมเป็นสูตร 2 และอย่างกิ๊บเนี่ยผิวแห้งเนี่ยต้องใช้สูตร 3 ซึ่งให้ดูเนื้อเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อมันข้นแล้วก็เข้มข้นมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้คือหยดลงบนสำลีแล้วก็เช็ดให้ทั่วหน้าหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้ว หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วก็คือเช็ดตัวนี้ตาม ซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นโทนเนอร์ก็คือช่วยทำความสะอาดผิวแล้วเนี่ย2คือมันทำให้ผิวกระจ่างใส แล้ว 3 คือเนื่องจากเนื้อมันข้นสูตร3เนี่ยมันเนื้อมันข้น มันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วยเนาะ อย่างกิ๊บอย่างเงี้ยกิ๊บเช็ดด้วยสำลีเสร็จนะกิ๊บทำไงรู้ไหมกิ๊บหยดลงสดๆลงบนมืออย่างเงี้ยแล้วก็ถูอย่างเงี้ยแล้วก็ปาดทั่วทั้งหน้าเลยแล้วคือเรารู้สึกเลยอะว่าแบบมันเข้มข้นมากแล้วมันทำให้ผิวเราอะชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีทั้งที่เป็นโทนเนอร์แต่มันทำให้ผิวเราอะชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีได้เลยจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือชอบใช้ตัวนี้อยู่เนาะก็เพิ่มมาเป็นขั้นตอนหนึ่งจากปกติที่ไม่ใช้โทนเนอร์เพราะรู้สึกว่าโทนเนอร์ปกติมันทำให้ผิวแห้งแต่กิ๊บก็ใช้ตัวนี้แล้วทำให้ผิวชุ่มชื่นดีตอนนี้ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย ปริมาณอยู่ที่150 ซีซีราคา 1,800 บาทค่อนข้างแพงเหมือนกัน <laughs> นะคะ ตัวถัดมาได้ในกิ๊บใช้เซรั่มตัวอื่นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหยิบเซรั่มมาใช้คือ2ตัวนี้นะคะเริ่มจากของคลินิกนะคะคลินิกเนี่ยเป็นตัว Clinique Smart นะคะ Custom Repair Serum นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยของคลินิกนะคะแล้วก็ เขาบอกว่ามันเป็นการพัฒนาขั้นสุดยอดแล้วของคลินิกที่สามารถจะทำเซรั่มเนี้ยให้แก้ปัญหาผิวของแต่ละคน คนนี้มีปัญหาผิวอย่างนี้คนนี้มีปัญหาผิวอย่างนี้แต่ละคนมีปัญหาผิวที่เราต้องการแก้ไขไม่เหมือนกันแต่เซรั่มตัวนี้สามารถแก้ปัญหาของแต่ละคนได้ตรงจุดโดยที่จะทำให้ผิวกระจ่างใสลดรอยด่างดำลดริ้วรอยอะไรด้วยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยกิ๊บฟังแล้วโอ้อะไรมันจะแบบมหัศจรรย์แก้ไขได้ทุกปัญหาขนาดนั้นแต่พอลองแล้วเนี่ยคือมันดีอ่ะคือเรารู้สึกเลยว่าวันไหนเนี่ยที่ทาเซรั่มตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าผิวเราแบบดีอ่ะผิวมันนุ่มและหน้าคือดูผ่องดูกระจ่างใสมากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะคะตัวนี้เนี่ยขนาด30 ซีซีนะคะถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3,000 บาทนะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่กิ๊บยังหยิบมาใช้เป็นประจำเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะ Origin นะคะตัว Mega Bright Serum นะคะหลายๆคนที่เคยดู รีวิวของกิ๊บมาก่อนจะรู้ว่ากิ๊บชอบแบรนด์ Origin มากคือ skincare ของกิ๊บเนี่ยจะต้องมี Origin ตลอดเวลาเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ถูกกันนะก็แต่ละคนก็จะมีแบรนด์เฉพาะของตัวเองของกิ๊บคือ Origin แล้วกิ๊บเคย present ไปแล้วว่ากิ๊บรักรักรักตัวนี้มากๆแล้วกิ๊บก็ใช้แล้วกิ๊บผูกกับเซรั่มตัวนี้มากเลยคือตัว Mega Bright เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วคือเน้นความผ่องเน้นความกระจ่างใสเน้นให้ผิวขาวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งกิ๊บใช้แล้วเนี่ย เซรั่มที่กิ๊บใช้เนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่กิ๊บใช้แล้วกิ๊บรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆมันแบบทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นจริงๆแล้วเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราผิวดีก็อย่างที่บอกไปว่าตัวคลินิกเนี่ยทำได้แล้วอีกตัวหนึ่งที่ทำได้แล้วรักมากๆมาก่อนหน้านี้คือตัว Mega Bright นะคะขวดนี้เนี่ย เป็นขวดที่ 3 แล้วที่ใช้มาเพราะกิ๊บชอบมากกิ๊บใช้มาเรื่อยๆคือต่อให้หมุนไปใช้ตัวอื่นยังไงสุดท้ายกิ๊บก็ต้องกลับมาใช้ตัวนี้เป็นระยะระยะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยใช้เซรั่ม2ตัวนี้สลับกันนะคะใครอยากดูรีวิวตัวนี้ละเอียดเนี่ยเข้าไปดูลิงก์ได้ด้านล่างนะคะกิ๊บเคยรีวิวไว้ละเอียดแล้วนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยพออายุมากขึ้นก็อย่างที่บอกว่าริ้วรอยใต้ตาอะไรมันเริ่มมามากขึ้นแล้วกิ๊บแบบเป็นคนนอนน้อยพักผ่อนน้อยอ่ะคือใต้ตามันคล้ำดูอย่างวันนี้ดิใต้ตาคล้ำนะคะแล้วก็เริ่มมีรอยตีนกาเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยกิ๊บเริ่มมาให้ความสำคัญกับ eye serum มากขึ้นนะคะตัวที่กิ๊บใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยคือตัวนี้นะคะ Estee Lauder ตัว Advanced Night Repair Eye Serum นะคะ ก็ ถามว่าเป็นยังไงคือที่กิ๊บชอบเนี่ยคือเนื้อมันเบาบางแล้วอ่อนโยนมากคือรู้สึกเลยว่าแบบเนื้อมันบางคือปาดที่ใต้ตากับเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมันจะซึมไปหมดเลยนะคะถามว่าเห็นผลมากน้อยขนาดไหนคือกิ๊บพูดตรงๆว่ากิ๊บก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบโอ้โหลดเลือนริ้วรอยตาหายคล้ำคือมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ากิ๊บก็รู้สึกว่ากันไว้ดีกว่าแก้อย่างน้อยก็คือถ้าเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันซึมซับได้ดีแล้วมันถูกกับผิวเราเนี่ยก็บำรุงไว้ดีกว่านะตอนนี้ก็เลยใช้ eye serum ตัวนี้ด้วยนะคะแต่ผลระยะยาวนี่คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งต่อไปเนาะ จบในส่วนของเซรั่มทั้งทั่วใบหน้าแล้วก็ใต้ตาแล้วก็มาดูเรื่องของมอยเจอไรเซอร์กัน ตอนนี้มอยเจอไรเซอร์ตัวที่กิ๊บถูกใจที่สุดคือตัวนี้ Goodskin Lab นะคะตัว Goodskin Lab ตัว True Hydration 24 Hour Gel Cream นะคะมันให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากคือตัวนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องของให้ความชุ่มชื้นผิวนะคะซึ่งคือก็พูดหลายครั้งแล้วคือกิ๊บแบบเป็นคนผิวแห้งมากเพราะฉะนั้น skincare ทุกอย่างที่กิ๊บใช้เนี่ยคือกิ๊บเน้นเรื่องของเติมน้ำให้ผิวอย่างเดียวเลยซึ่งพอเราเติมน้ำให้ผิวแล้วผิวเราได้รับน้ำเพียงพอแล้วเนี่ยมันก็จะลดปัญหาเรื่องของริ้วรอยเรื่องของผิวหมองคล้ำคือผิวมันจะดีขึ้นทุกอย่างเลยถ้าเราให้น้ำผิวได้เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กิ๊บใช้ตัวนี้เป็นหลักแล้วกิ๊บก็รู้สึกเลยว่าคือผิวมันชุ่มชื่นมากหลังจากการใช้นะ ก็จะเห็นว่า regimen ที่ใช้ตอนนี้เนี่ยคือทำให้ผิวชุ่มชื่นสุดๆตัวนี้ก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำใช่ไหมแล้วตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างทำให้ชุ่มชื่นนะถึงจะไม่ได้ชุ่มชื่นมากแต่มันก็ทำค่อนข้างคุมผิวแล้วก็ให้น้ำผิวได้ดีพอรวมกับตัวนี้เข้าไปเสร็จคือตอนนี้คือ บอกตามตรงว่า มันค่อนข้างเหนอะหนะคือถ้าเกิดว่าคือตัวนี้เองอะตัวมันเองมันไม่ได้เหนอะหนะมากแต่ว่าพอมันรวมกับตัวอื่นแล้วคือให้น้ำให้น้ำให้น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหนอะหนะพอสมควรถ้าใครเป็นคนที่ไม่ชินกับการที่ ใช้อะไรแล้วจะชอบแบบซึมเร็วๆอะไรเงี้ยคือถ้าใช้สูตรตามนี้เลยเนี่ยมันค่อนข้างเหนอะหนะตามสมควรพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าอย่างกิ๊บอย่างเงี้ยคือ happy มากคือฉ่ำหน้าฉ่ำนอนไปเสร็จตื่นมาเนี่ย มันเหนอะหนะยังไงเนี่ยแต่เราล้างหน้าออกพอเราล้างหน้าออกแบบเรารู้สึกว่าเราหน้านุ่มแล้วมันแบบชุ่มชื่นมันได้น้ำเต็มที่แล้วผิวเราดีขึ้นจริงๆตอนนี้ก็เลยใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เป็นหลักเนาะ เสร็จก็ยังใช้ตัว High Potency Night a mins ของ Origin ตบท้ายเหมือนเดิมเพราะอย่างที่กิ๊บบอกว่าในคลิปก่อนที่แล้วเคยบอกไปแล้วเนาะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับวิตามินเข้มข้นนะคะซึ่งมันจะมีใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราบำรุงผิวเสร็จทุกอย่างหมดแล้วเราก็จะตบท้ายด้วยขั้นตอนนี้นะคะตัวมันเองเนี่ยจะเป็น มันจะมีกลิ่นของส้มแล้วก็วานิลาคือที่กิ๊บใช้เนี่ยพอกิ๊บชอบมันทำให้นอนหลับสบายมากขึ้นตอนนี้ใช้ทุกคืนเลยรักมากเลยตัวเนี้ยนะขาดไม่ได้ตัวอื่นเปลี่ยนยังไงยังไงก็ยังต้องใช้ตัวนี้เสมอเนาะ อ่ะเนี่ยคือจบแล้วสำหรับ regimen การใช้แต่ว่าก็อยากจะแถมนิดนึงว่าช่วงเนี้ย ตัว Oguma Aqua Key ตัวสเปรย์ตรงนี้มันฮิตมากเลยคือกิ๊บใช้ตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่าชอบจริงๆแล้วมันทำให้คือเราอ่ะมันไม่ได้เห็นผลชัดเจนนะว่าแบบหูพ่นไปแล้วแบบผิวกระจ่างใสคือมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนช่วยเติมน้ำให้ผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยระหว่างวันเนี่ยกิ๊บจะพ่นสเปรย์ของ oguma ตลอดเลยนะคะสูตรที่กิ๊บใช้เนี่ยเป็นสูตรธรรมดาไม่ใช่สูตรเข้มข้นนะวิธีการใช้ก็คือพ่นลงไปเลยสมมุติแบบผิวแต่งหน้าอยู่อย่างนี้นะก็พ่นได้เลยระหว่างวันวันหนึ่งเนี่ยต้องพ่นประมาณ10 ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ7สเปรย์นะคะก็วิธีการพ่นให้ดูเลยอย่างเงี้ย7สเปรย์ทั่วใบหน้านะคะแล้วไม่ต้องซับออกแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะซึมซาบเข้าผิวไปเลยซึ่งเขาบอกว่าในตัวของมันเนี่ยมันมีไอออนมีอะไรซึ่งจะทำให้ผิวเราดีขึ้นกิ๊บใช้แล้วกิ๊บก็รู้สึกคือ1คือรู้สึกว่าได้สเปรย์แล้วผิวเราสดชื่น2เติมน้ำให้ผิวแล้วก็จากที่ได้ยินมาเขาบอกว่าผิวดีขึ้นกิ๊บก็happy ก็ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้อยู่นะ แต่อีกตัวหนึ่งของ Oguma Aqua Key ที่กิ๊บชอบมากๆคือตัว Super Mask นะคะวันก่อนก็มีโพสต์ใน IG ไปนะว่ากิ๊บว่าชอบใช้ตัวนี้มากเลยเพราะว่ามันเป็นแมสที่ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมากคือถ้าเกิดว่า อย่างที่กิ๊บกลับมาจากไปเที่ยวไปฝรั่งเศสมาเนี่ยกำแดดหน้าหมองผิวแห้งหน้าคล้ำเนี่ยคือถ้าต้องการแมสเข้มข้นเนี่ยตัวนี้ช่วยได้แล้วมันแบบผิวมันจะรู้สึกดีขึ้นมาจริงๆหลังจากที่แมสเสร็จเนี่ยหน้าจะนุ่มเด้งเลยอะ่ะเพราะว่าแบบมันเหมือนเป็นสารสกัดที่เข้มข้นสูตรเดียวกับที่ทำสเปรย์แต่เอามาทำเป็นแมสเข้มข้นอะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกิ๊บเองเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะคะก็ แมสตัวนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยรู้สึกเหมือนกับกำลังจะเอาเข้าไทยแล้วตัวสเปรย์ตัวนี้ราคาหลากหลายนะแล้วแต่ร้านนะคะแต่ว่ากิ๊บเห็นประมาณ400 บาทถึง790 บาทนะส่วนแมสตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่แผ่นละประมาณ290 บาทเนาะก็ ลองดูแล้วกันนะคะอ่ะโอเค สั้นๆสำหรับรีวิว skincare ที่กิฟใช้อยู่ตอนนี้สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรยังไง หรือว่าอยากดูรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกัน แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้กิฟจะรีวิวตัวทีตัวนี้ให้ดูแบบละเอียดนะ แล้วติดตามชมกันได้นะคะ